สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมแล้วก็ช่องถาวรโปรดักชั่น มื้อนี้ผม มีโอกาสผ่านมาวัดป่าครับ วัดป่านาคำ วัดป่านาคำแต่ก่อนผมก็เคยมาบวชอยู่นี่อยู่ครับ มาบวชอยู่ ระยะหนึ่งครับ แต่ว่าช่วงนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่อยู่ แล้วเพิ่นไปไส ผมก็เลยสิเลาะเบิ่งหรือเพิ่นอยู่กุฏิข้างในบ่จัก แต่ว่าเป็นสีเงียบๆเดี๋ยวผมสิเลาะเข้าไปข้างในเบิ่งจะเข้าครับ วัดป่านาคำครับตำบลสังทอน้อยอำเภอหัวตะพาน เป็นสำนักสงฆ์ครับ แต่ก่อนผมก็มาบวชอยู่นี่ประมาณ เดือนหนึ่งนี่แหละครับบวช บวชปีกวิเวก พอผมหูจักกับครูบาอาจารย์อยู่แถวนี้นะครับ นี่กุฏิหน่อยผมเฮ็ดมาถวายเพิ่น หลายปีแล้วครับนี่สามสี่ปีแล้วยังคือเก่าอยู่นี่ ผมบ่ได้มาดนแล้วครับช่วงนี้มันยากบ่มีคนพาไม่ออก แม่ค้าไปตลาดผมก็เลย บ่ได้มาครับ แต่ก่อนก็มีพระ สามสี่องค์อยู่ ช่วงเขาพรรษาเจ้าเพิ่นไปจำพรรษาใส่แน่ผมบ่ค่อยได้มาก็เลยพอดีมื้อนี้ มีโอกาสแวะมาก็เลยมาเข้ามาเบิ่งครับ ซื้อกาแฟมาถวายเพิ่นซองหนึ่ง แต่ว่าบ่เห็นพระ นี่เงียบ อยู่ไสน้อปู่ ปู่ ปู่ ปู่อยู่บ่ นี่ก็เป็นโรง โรงสารอาหารครับ นี่ก็ห้องน้ำครับ เนื้อที่ก็ประมาณ หลายไร่อยู่ครับแต่ว่า บ่มีพระอยู่ครับ บ่มีพระอยู่ แต่ว่าผมได้ยินข่าวว่ามีพระอยู่องค์หนึ่งอยู่ครับ แต่ว่าเขาบ่เห็นแต่เพิ่นไปไส แต่ว่าคิดว่าสิอยู่อยู่หังบ่เห็น นี่โรงโรงต้มน้ำร้อนครับโรงต้มน้ำร้อนโรง ย้อมผ้าเพิ่น สิอยู่อยู่ดอกคือแต่ว่าหังบ่เห็น นี่คือ คือหมอย้อมผ้าครับ พระกรรมฐานเพิ่นสิย้อมทุกวัน วันพระ ของ วันพระ พระที่สองครับเพิ่นย้อม มันก็หากไม้เพิ่นเอามาเฮ็ดอันนี้แล้ว ผมสิย่างเลาะเบิ่งบริเวณวัด ให้ให้พี่น้องเบิ่งนะ นี่ก็ทางเขาครับทางเขามา เขาได้หลายทางครับ โอ้หมากไม้หมากบก หมากบก เออ เวลาเห็ดออกนี่ออกหลายเด้อครับแถวนี้เห็ด เห็ดไข่เห็ดละโงก มันสิมีกุฏิอยู่ข้างในอีก เอาไปเลิกๆผม ช่วงผมบวชผมก็มาอยู่นี่ แต่ว่าผม เขาไปอยู่ข้างในพุ่นเขาไปอยู่ กุฏิข้างในพุ่น พอดีช่วงนั้นพอ พอป่วย ผมก็เลยว่าสิ บวชบาให้พอ แต่ว่าสิบ่บวชอยู่วัดบ้าน แล้วพอดีผมจักกับครูบาอาจารย์สายวัดป่าก็เลย ขอเพิ่นมาอยู่ เพิ่นมาอยู่ นำอาจารย์ครับอาจารย์ประเทือง มาอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เลยขึ้นไปแม่ฮ่องสอนไป หาอาจารย์ ตูอยู่อยู่ฝุ่นครับ นี่ก็ทางผ้าดงครับทางผ้าดง พวกเก็บเห็ดเพิ่นหูจักดีดอกแถวนี้ นี่ก็ทางเขาไปเขาไปข้างในครับข้างในมันจะเป็นกุฏิอยู่ข้างในอีกครับ ห่างจาก ห่างกันประมาณ เป็นร้อยเมตรพุ่นนะครับ กุฏิ มีสองสามหลังอยู่ข้างใน ช่วงผมอยู่แต่ว่าตอนนี้จักสิเหลือจักหลัง เวลาเห็ดออกโอ้แถวนี้หลายครับ เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไข่ เลยเนาะปู มันก็เป็นหม่อง หม่องเพิ่นนั่งกรรมฐานครับเวลาขึ้นมาเพิ่น ช่วงเพิ่นภาวนา ครับเข้มๆเพิ่นก็ออกมานั่ง ภาวนานั่งเดินจงกรมอยู่แถวนี้ครับ นะครับ โอ้เห็ดยังนอนนี่ เห็ดปลูกไก่หน่อยบ่ บ่แม่น ไก่เติบอยู่เด้ครับย่างเข้าไปนี่ ย่างไปเบิ่งกุฏิครับมอง มองผมบวชแล้วผมมาอยู่นี่ครับ ผู้เดียวผม นี่ฮอดแล้วครับ นี่อยู่กลางดงเลยนะครับ กลางดงเลย ห้องน้ำครับห้องน้ำ ห้องน้ำ ง่ายๆแล้วครับห้องน้ำพระกรรมฐาน ครับง่ายๆ กุฏิครับกุฏิ กุฏิเฮ็ดซอยกันนี่แหละ กุฏิง่ายๆครับ กุฏิ สงสัยสิบ่มีคนอยู่บ่มีพระอยู่หรอกคือ ปู ปู บ่อยู่ครับ นี่ก็ทางจงกรมครับเนี่ยทางจงกรมเพิ่น เวลาขึ้นเพิ่นก็มาเดินจงกรมแถวนี้แหละ นี่ครับทางจงกรม จงกรม มันจะมีกุฏหนึ่งอีกทางบนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง มันมีเห็ดบ่แถวเห็ดบ่ออกบ่เนาะ ในทางขึ้นก็เลาะย่างไปหากันก็ได้ครับ โอ้เห็ด เห็ดยังเนาะบ้านเนาะอยู่พ้น เห็ดไข่บ่เนาะ โอ้ เห็ดอันนี้บ่นผิด แต่ก่อนมันสิบ่หกปานนี้ครับ ช่วงนี้ครูบาอาจารย์บ่อยู่ ก็เลยหก แต่ก่อนเพิ่นช่วงจำพรรษา ปีกายปีก่อนนี่ มีพระมาจาก ลงมาจากแม่ฮ่องสอนสององค์ เพิ่นมาอยู่แถวนี้ก็ มันกวดทำความสะอาดเกลี้ยงดีอยู่ทางจงกรม แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมาอยู่ก็เลย โอ้เห็ดออกหลายอยู่เด้ครับนี่ไหมนี่เห็ดปวก เห็ดปวกออกจนมาเฒ่าเลยนะ เดี๋ยวคนบ่มีคนบ่ค่อยมาเก็บ เห็นว่ากุฏิอยู่นี่แต่ก่อนมีกุฏิกุฏิหนึ่งนะครับอยู่นี่ มีคนมั่งออกหรือบ่จัก เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง เออยังอยู่ครับยังอยู่ แต่ว่าคาดว่าสิบ่มีพระอยู่ดอก มีกุฏิห่างครับ กุฏิห่างทางจงกรมก็ รกบ่มีผู้กวดเลย นี่ต้นไม้ล้มทับ โอ้ นี่ครับกุฏิ กุฏิปูปูหมานครับที่เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นมาจากอุดร เพิ่นมาอยู่นี่สองพรรษาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นกลับไปบ้านเพิ่นแล้วครับ ห้องน้ำก็พังโอ้ย บ่มีคนอยู่พังไปเบิด นี่ครับห้องน้ำพังกองออกยอก โอ้ แต่ว่ามีอีกสองกุฏเท่านั้นครับผมบ่เข้าไปดอก คิดว่าสิบ่มีพระอยู่ล่ะ มันลมบ่ออกหรอกมัน มันยุ่งหลายครับ ย่างเข้ามาก็มียุ่ง แต่ว่าหน้าหน้าหนาวนะ หน้าหนาวดีดีอยู่ครับ มันบังลมดีไหมหน้าหนาว นี่เห็ด เห็ด อ่ะ ออกพรรษาได้สองมือแล้วครับ ไป ไปหาภาวนาบ่อาจารย์ คันไผมักสงบ จากบวชจาก บีวิเวกจาก วางจากเข้า สามารถมา ภาวนาได้นะครับวัดนี้ เพราะว่าบ่มีพระอยู่ คันสิทิมไว้คันสิลกล่างทิมเสียดายครับ ช่วงผมมาบวชอยู่นี่ก็ เขาไปบิณฑบาตอยู่ข้างในอยู่ข้างใน บัดค่ำหน่อยครับ บ้านหน่อยแต่ว่าใส่บาตรดีแท้ เต็มกระสอบโซเมอร์ นี่เขาเอิ้นดอกยังครับนี่ ดอกไม้ป่าครับ ดอกไม้ป่า นี่ก็กุฏิคือกันนะครับนี่กุฏิ กุฏิปูโส จะเพิ่นไปไส สงสัยผมก็สิออกเมื่อก่อนดอกมือรุ่นยังสิมาเล่นน้ำเพิ่นไหม นี่ก็ นี่ก็มองล่างถ้วยล่างบาทครับ ได้ไหมมันจะเสียเนาะมาซอยเล่นปูนี่ นี่ก็ซาเล้งครับนี่ พอดีมื้อนี้มีเด็กน้อยมีญาติมีโยมมาเพิ่นก็ พาเพิ่นเข้าไปบิณฑบาตในบ้าน ไว้เอาไปบิณฑบาตเอาไปแจกของนั่นนี่ครับ สงสัยสิบ่มีพระอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอกครับแค่มาเล่นเอาครูบาอาจารย์ มื้อรุ่นจังสิมาใหม่ครับ